กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขวัญใจชาวบ้านแรงงานทั่วไป คุ้มครองความปลอดภัยแรงงานทุกเขตสยามทั่วฟ้าเมืองไทย
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สรุปผลการปฏิบัติงานในรอบประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีรายละเอียดต่างๆ ดังนี้ วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประชุมประจำเดือนครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรับทราบข้อสั่งการของกรม ข้อสั่งการของจังหวัด นโยบายที่สำคัญ ผลการปฏิบัติงานและการเบิกจ่ายงบประมาณประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แผนการปฏิบัติงานเดือนมีนาคม การดำเนินงานให้บรรลุเป็นไปตามเป้าหมายและตัวชี้วัดที่กรมกำหนด วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุม หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อติดตามพิจารณาประเด็นที่เกี่ยวกับการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล ภารกิจตามนโยบาย ข้อสั่งการ เอ็ม โอ ยู พลิกโฉมตลาดแรงงานไทย นโยบายจังหวัด และการสั่งการต่างๆ ปัญหาอุปสรรคในพื้นที่ที่มีผลต่อการขับเคลื่อนภารกิจ รวมทั้งการติดตามแผนและผลการดำเนินงานตามระเบียบวาระ โดยมีนายวิรัตวงมา แรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมโครงการ ส่งเสริมให้รัฐและเอกชน ปฏิบัติตามกฎหมายจ้างงานคนพิการ ในสถานประกอบการและหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสวนหมอกคำรีสอร์ทจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อสร้างความเข้าใจเรื่องการดูแลและการช่วยเหลือคนพิการในสถานประกอบการในจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายแฉลมทองเกรา พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุมการจ้างงานผู้ต้องขัง ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้นสอง เรือนจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชน โดยภาคธุรกิจ และเป็นการประสานความสัมพันธ์ และสร้างเครือข่ายการทำงานร่วมกันระหว่างภาคส่วนต่างๆ เพิ่มแรงจูงใจให้ผู้ว่าจ้าง สถานประกอบการ เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมทักษะการทำงานผู้ต้องขัง โดยมีนายอรรถสิทธิ์ทองแสง ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมโครงการ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยอาสาสมัครแรงงานร่วมใจอาสาพัฒนาบ้านเกิด จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่หนึ่ง ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ชมรมอนุรักษ์พุทธศิลปะไทยอนุสรณ์ บ้านแสนคำลือ ตำบลถ้ำลอด อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายวิรัตวงมา แรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามข่าวสารต่างๆ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน คนสำราญ งานสำฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ